それが私の最後の願いだ。
อุลตร้าแมนเอส จะเป็นอุลตร้าแมนยุคโชวะหมายเลขห้าที่ได้รับฉายาว่า ปรมาจารย์ของท่าลำแสงมากมาย หรือจะเรียกว่าเจ้าชายแห่งใบมีดกิโยติน จากการที่อุลตร้าแมนเอสมักจะต้องใช้ท่าพิเศษที่มีอยู่ ในการรับมือกับเหล่าสัตว์อสูรที่มีความร้ายกาจกว่าสัตว์ประหลาดทั่วไป จึงทำให้อุลตร้าแมนเอสมีเทคนิคการต่อสู้ที่ดุดันและมีความเด็ดขาด เพื่อจะกำจัดพวกมันภายในเวลาอันรวดเร็ว โดยในบางครั้งแล้วอุลตร้าแมนเอสอาจจะถูกเรียกว่าอุลตร้าแมนผู้เป็นนักล่าอสูรก็ได้เช่นเดียวกัน และจากการที่เอสมีแหล่งพลังงานอยู่สองจุดทั้งหน้าอกและหน้าผาก จึงไม่แปลกที่เอสจะสามารถยิงลำแสงได้มากกว่าอุลตร้าแมนคนอื่นเป็นเท่าตัว อุลตร้าแมนเอสนับเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนลำดับที่ห้า ที่จะออกฉายในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม และมีจำนวนตอนทั้งหมด ห้าสิบสอง ตอน จากที่ในช่วงเวลานั้น ซีรีส์อุลตร้าแมนเริ่มที่จะต้องเผชิญกับการแข่งขันมากขึ้น จากการเริ่มมาของซีรีส์คาเมนไรเดอร์ ทำให้ซีรีส์ของอุลตร้าแมนเอสจะมีการปรับให้เหล่าพี่น้องอุลตร้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องมากกว่าเดิม รวมถึงจะมีการเพิ่มศัตรูหลักในรูปแบบของบอสใหญ่ ที่จะคอยส่งคู่ต่อสู้ตัวใหม่มาในแต่ละตอน โดยตัวละครหลักในซีรีส์ของเอสก็คือคู่ชายหญิงที่จะรวมตัวกันเพื่อแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน เริ่มจากโฮคุโตะเซจิ ที่รับบทบาทโดยทากามิเนะเคจิ ผู้ที่เดิมทำหน้าที่เป็นชายขับรถขนส่งขนมปัง ก่อนจะแสดงความกล้าหาญจนเสียชีวิตในเหตุการณ์ของสัตว์อสูรจนได้รับชีวิตกลับมาใหม่จากอุลตร้าแมนเอส เพื่อจะกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมพิทักษ์โลกอย่างแท็ก ส่วนตัวละครมินามิยูโกะที่จะเป็นอีกครึ่งหนึ่งในการรวมตัวเป็นอุลตร้าแมนเอสจะถูกรับบทบาทโดยโฮชิมิสุโกะ พยาบาลสาวที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกับเซจิ และได้รับชีวิตใหม่จากอุลตร้าแมนเอสมาพร้อมกัน แต่แล้วในภายหลังยูโกะก็ได้เปิดเผยความจริงกับทุกคนว่า ตัวยูโกะคือผู้ที่เคยมีบ้านเกิดอยู่ที่ดวงจันทร์มาก่อน ทำให้ในที่สุดแล้วยูโกะต้องแยกจากกับเซจิ ที่จะต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเอสเพียงคนเดียวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยหน่วยแท็กที่ทั้งคู่สังกัดนั้นก็คือหน่วยจัดการสัตว์อสูรที่นำโดยกัปตันริวที่จะตั้งขึ้นมาหลังกองกำลังพิทักษ์โลกอันเก่าได้ถูกทำลายไป หน่วยแท็กจะมีฐานทัพอยู่บริเวณทะเลสาบใกล้ภูเขาไฟฟูจิ และจะมีอุปกรณ์ล้ำสมัยมากมายที่จะเอาไว้ใช้รับมือกับเหล่าเอเลี่ยนและสัตว์อสูรที่จะบุกมา ซึ่งสัตว์อสูรส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือในการรุกรานโลก จากเอเลี่ยนที่มาจากต่างมิตินามว่ายะพู ผู้ที่จะมาพร้อมกับแผนการร้ายมากมาย ก่อนที่มันจะเผยโฉมหน้าครั้งแรกในการต่อสู้ตัดสินกับเอส ซึ่งยะพูจะถือว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเอส และยังได้สร้างความลำบากให้กับอุลตร้าแมนทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ จากการที่ยะพูสามารถคืนชีพกลับมาได้ด้วยความแค้นที่มีต่อชาวอุลตร้า ความพิเศษในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเอส นอกจากจะมีการเกิดของพล็อตเรื่องใหม่ๆมากมาย อย่างเช่นการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนจากมนุษย์สองคน หรือจะเป็นการเดินทางข้ามมิติและเวลาในบางตอน ยังจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเจ้าพ่ออุลตร้า ผู้ที่ได้เดินทางมาช่วยเหลือห้าพี่น้องอุลตร้า ที่ได้กลายเป็นรูปปั้นหลังจากการปะทะกับเอเลี่ยนฮิปโปริต นอกจากนี้แล้วตัวอุลตร้าแมนเอสเองจะไม่ได้มีพื้นฐานในการออกแบบมาจากอุลตร้าแมนคนอื่น และบรรดาคู่ต่อสู้ภายในเรื่องของเอสล้วนแต่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น จนได้กลับมาปรากฏตัวในซีรีส์ใหม่ๆอีกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเวโรคอน วากิชิม บาราบ้า หรือเอสคิลเลอร์ อุลตร้าแมนเอสจะถูกแปลงร่างจากอุลตร้าริงที่เปล่งประกาย ให้มันทำการแตะเข้าด้วยกันหรือที่เรียกว่าอุลตร้าทัช โดยที่เอสจะมีแหล่งพลังงานอยู่ สอง จุดบนร่างกาย ได้แก่ Color Timer บริเวณหน้าอก และอุลตร้าสตาร์บริเวณหน้าผาก รูปแบบการโจมตีของเอสจะถือว่าค่อนข้างดุดัน และจะมาพร้อมกับท่าไม้ตายที่ดูไร้ปรานี แต่สามารถหวังผลได้ทุกครั้งหลังจากการโจมตี ทำให้คู่ต่อสู้ของเอสมักจะถูกกำจัดจากการถูกหั่นเป็นหลายส่วน โดยจุดอ่อนของเอสจะเป็นการต่อสู้ใต้น้ำและความหนาวเย็น ท่าไม้ตายประจำตัวของเอสที่ใช้ในการเผด็จศึกอยู่บ่อยครั้งก็คือลำแสงเมทัลเลียม โดยจะเป็นการเหวี่ยงแขนไปด้านหลังก่อนจะปล่อยลำแสงออกไป ส่วนท่าเทคนิคลำแสงต่างๆของเอสจะมีพื้นฐานมาจากท่าที่เรียกว่าอุลตร้ากิโยติน ที่จะเป็นการปล่อยลำแสงใบมีดไปฟาดฟันใส่อีกฝ่าย และสามารถปล่อยออกมาในรูปแบบที่หลากหลาย อย่างเช่นการปล่อยใบมีดในแนวตั้งที่เรียกว่า vertical guillotine การปล่อยใบมีดในแนวกากบาทที่เรียกว่า circular guillotine หรือจะเป็นการรวมพลังงานของกิโยตินทั้งหมดไว้ในใบมีดอันเดียว จนเกิดท่าที่เรียกว่ากิโยตินช็อตที่มีความรุนแรงกว่าขึ้นมา เอสสามารถใช้ใบมีดในระยะประชิดอย่างท่าที่เรียกว่าอุลตร้าสแลชที่จะเอามาใช้ในการต่อสู้กับจูดา ส่วนลำแสงที่ใช้โจมตีจากหน้าผากของเอสจะมีชื่อเรียกว่า Punch Laser และในยามที่เอสต้องการตั้งรับหรือถ่วงเวลา เอสจะมีท่าที่เรียกว่า Stop Ring ที่ใช้ในการหยุดอีกฝ่าย หรือจะใช้ท่า Neo Barrier ในการรับการโจมตีเอาไว้ สำหรับท่าที่มีพลังทำลายสูงสุดของเอสก็คือท่าที่เรียกว่า Space Kill ที่จะเกิดขึ้นมาจากพลังงานของ ห้า พี่น้องอุลตร้ารวมเป็นลูกบอลพลังงานที่กำจัดอีกฝ่ายได้ในพริบตาเดียว และเอสยังสามารถใช้ท่านี้ในการส่งต่อพลังงานไปให้อุลตร้าแมนเซตจนเกิดเป็นท่า Space Z ที่ใช้จัดการกับบาราบ้าขึ้นมาได้ เรื่องราวโดยสรุปของอุลตร้าแมนเอซ จะเริ่มที่เอเลี่ยนต่างมิติที่มีนามว่ายะพูได้ส่งสัตว์อสูรตัวแรกอย่างเวโรคอนมาโจมตีญี่ปุ่น พร้อมกับได้ทำลายกองกำลังป้องกันจนพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ในเวลาเดียวกับที่ชายส่งขนมปังอย่างโฮกุโตะเซจิได้พบกับพยาบาลที่มีชื่อว่ามินามิยูโกะ และพยายามที่จะช่วยเด็กๆจนทั้งคู่ต้องเสียชีวิตลงไป เหล่าพี่น้องอุลตร้าที่ได้เห็นความกล้าหาญของทั้งสองจึงได้มอบชีวิตใหม่พร้อมกับอุลตร้าริงให้คนละวงและในยามที่อุลตร้าริงเปล่งประกายจะสามารถแปลงร่างเพื่อรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอุลตร้าแมนเอซได้ หลังจากนั้นแล้วเซจิกับยูโกะก็ได้ผ่านการทดสอบในการเข้าหน่วยพิทักษ์โลกใหม่ที่มีชื่อว่าแท็ก จนเมื่อเวโรคอนได้ปรากฏตัวมาอีกครั้งทั้งคู่ก็ได้ใช้อุลตร้าทัชในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเอซครั้งแรกพร้อมกับได้ใช้ลำแสงเมทัลเลียมในการกำจัดมันลงไปได้ หลังจากที่เอสได้ผ่านการต่อสู้กับเหล่าสัตว์อสูรอีกมากมาย ยาพูก็ได้เริ่มแผนการในการล่อพี่น้องอุลตร้าให้มาติดกับที่ดาวกอนโกดา พร้อมกับที่ได้ส่งสัตว์อสูรบาราบ้ามาที่โลกทำให้สี่พี่น้องต้องส่งพลังงานให้กับเอสเพื่อเดินทางกลับไป และกับที่ตัวเองต้องหมดพลังงานและถูกตรึงไว้กับไม้กางเขน ส่วนตัวเอสก็ไม่สามารถทำอะไรบาราบ้าได้จากการที่ยาพูได้ใช้สี่พี่น้องอุลตร้าเป็นตัวประกัน พร้อมกับที่ยาพูได้สร้างหุ่นสังหารอย่างเอสคิลเลอร์ขึ้นมา ที่มันจะใช้พลังจากสี่พี่น้องอุลตร้ามากำจัดอุลตร้าแมนเอส เซจิได้รับคำสั่งให้ออกเดินทางไปพร้อมกับ missile ของหน่วยแท็กเพื่อมีเป้าหมายในการทำลายดาวกอนโกด้าและยาพู แม้ว่าสมาชิกคนอื่นในหน่วยแท็กจะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเซจิกับยูโกะก็สามารถสัมผัสจิตซึ่งกันและกันได้ผ่านหน้าจอและสามารถแปลงร่างเป็นเอสเพื่อเข้าต่อสู้กับเอสคิลเลอร์ ถึงแม้ว่าเอสจะเสียเปรียบในตอนแรก แต่สี่พี่น้องอุลตร้าที่เหลือก็ได้ส่งพลังงานมาให้กับเอส กระทั่งเอสสามารถใช้ท่า Space Kill ในการกำจัดเอสคิลเลอร์ลงไปได้ และหลังจากที่เอสได้ช่วยสี่พี่น้องอุลตร้าออกมาเอสยังสามารถกลับมาเอาชนะบาราบ้าได้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาต่อมาเอสได้เดินทางข้ามมิติไปสู้กับยะพูโดยตรงเพื่อจะช่วยเหลือเด็กๆที่ถูกจับตัวไป โดยจะผ่านเครื่องข้ามมิติของหน่วยแท็กและการช่วยเหลือจากโซฟี เอสได้ดวลลำแสงกับยะพูอย่างสูสีในช่วงแรกก่อนที่จะใช้ท่าลำแสงเมทัลเลียมปราบยะพูลงไป แต่แล้วเหล่าพี่น้องอุลตร้าก็ต้องมาพลาดท่าให้กับเอเลี่ยนฮิปโปลิต ที่ได้ใช้แคปซูลพิเศษทำให้ทั้งหมดต้องกลายเป็นรูปปั้น เจ้าพ่ออุลตร้าจึงได้เดินทางมาปรากฏตัวเพื่อช่วยเหลือทุกคน แม้ว่าจะเหลือพลังงานน้อยมากจากการเดินทางก็ตาม เจ้าพ่ออุลตร้าได้สละพลังให้กับเอสเพื่อที่จะให้เอสสามารถกำจัดเอเลี่ยนฮิปโปลิตลงไปได้ หลังการต่อสู้ได้จบลงพี่น้องอุลตร้าก็ได้นำร่างของเจ้าพ่ออุลตร้ากลับไปเพื่อจะฟื้นฟู ในช่วงเวลาเดียวกับที่ยูโกะได้เปิดเผยกับทุกคนว่าตัวเองเป็นชาวจันทร์มาก่อน และต้องแยกจากกับเซจิเพื่อไปรวมตัวกับเพื่อนที่เหลืออยู่ เพราะสัตว์อสูรอย่างลูนาติกที่เคยทำลายดวงจันทร์ให้ล่มสลายได้ถูกเอสกำจัดลงไปแล้ว ทำให้ตั้งแต่นั้นเซจิต้องแปลงร่างเพียงคนเดียวมาจนถึงศึกสุดท้าย เมื่อเอเลี่ยนยะพูที่ยังไม่ได้สลายไปได้ทำการรวมร่างสัตว์อสูรที่เคยมีมาให้กลายเป็นจัมโบ้คิง และตัวยะพูเองก็แกล้งทำเป็นอ่อนแอโดยทำการแฝงตัวมันในร่างของเอเลี่ยนไซมอน และมันยังทำให้ทั้งหน่วยแท็กและเด็กทุกคนเชื่อใจ ก่อนที่ยะพูจะยั่วยุเซจิผ่านพลังจิตให้ฆ่ามัน และกับที่เซจิอาจจะทำลายความเชื่อมั่นของเราเด็กๆเซจิไม่มีทางเลือกและยิงใส่ยะพูในคราบของไซมอนจนตาย และแสดงให้เห็นว่าที่ตัวเขารู้ว่านั่นคือยะพู เพราะว่าที่แท้จริงแล้วโฮกุโตะเซจิก็คืออุลตร้าแมนเอสนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ได้บอกความจริงไปแล้ว เซจิจะไม่สามารถกลับมามีชีวิตในฐานะมนุษย์ได้อีกต่อไป เซจิที่แปลงร่างเป็นเอสต่อหน้าทุกคน ได้ใช้ท่ากิโยตินช็อตกำจัดจัมโบ้คิงลงไป ในยามที่อาทิตย์อัสดง ก่อนที่เอสจะได้มอบคำสอนให้กับเหล่าเด็กๆเป็นครั้งสุดท้ายว่า ให้พยายามที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครมาจากไหน หรือแม้ว่าตัวเราจะต้องผิดหวังจากการช่วยเหลืออีกกี่ครั้งก็ตาม และนี่ก็คือความปรารถนาครั้งสุดท้ายของเอส เอสได้บินจากไปพร้อมกับการบอกลาของเหล่าเด็กๆรวมถึงสมาชิกทีมแท็กทุกคนที่เฝ้ามองอยู่ไม่ไกล ถึงจะเป็นการปิดฉากซีรีส์ของอุลตร้าแมนเอสลงไป แต่ศึกระหว่างเอสกับยะพูยังไม่จบลงแค่นั้น โดยในปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่เอสกับเหล่าพี่น้องอุลตร้า ได้ใช้พลังปิดผนึกยะพูไปพร้อมกับยูคิวเลอร์ซอรัส และได้กลับมาใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์โลกอีกครั้ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วผนึกนั้นก็ได้ถูกทำลายใน ยี่สิบ ปีถัดไป ซึ่งผู้ที่ได้ทำหน้าที่ในการปราบยะพูที่คืนชีพขึ้นมาก็คืออุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเอง และจากทั้งสองครั้งที่ปราบมันลงไป ล้วนได้รับความช่วยเหลือจากพลังและคำแนะนำของเอส ถึงแม้ว่ายะพูจะกลับมาในโกสต์รีเบิร์สและอุลตร้าแมนกิงกะ มันก็ยังถูกกำจัดลงไปโดยที่มีพลังของเอสมาเกี่ยวข้อง และล่าสุดในซีรีส์อุลตร้าแมนเซต ที่ความแค้นของยะพูกับบาราบาเกือบที่จะเอาชนะอุลตร้าแมนเซตได้ แต่ก็ได้ถูกขัดขวางจากการมาช่วยเหลือของอุลตร้าแมนเอสก่อนจะร่วมมือการปราบบาราบ้าของยะพูลงไปได้ อุลตร้าแมนเอสได้ทิ้งท้ายให้กับอุลตร้าแมนเซตผู้ที่เขาให้การอุปถัมภ์และสั่งสอนมาตลอดว่าการที่เขาได้ตั้งชื่อให้กับเซตด้วยตัวอักษรตัวสุดท้าย เพราะว่าเอสนั้นเชื่อมั่นว่าเซตจะเป็นผู้ที่ทำให้ความวุ่นวายในจักรวาลมาถึงจุดสิ้นสุด แสดงให้เห็นว่าเอสมีความเชื่อมั่นในตัวของเซตเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของอุลตร้าแมนเอสเท่านั้น หากใครอยากจะแชร์เรื่องราวเพิ่มเติมของอุลตร้าแมนเอส ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ JEEDJARD Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ